ใส่เงินไปสักหมื่นดีไหมเอ็ม
โอ้โห
โอ้โห
Merry Christmas ค่ะ ปีใหม่นี้นะคะ Oaklet Auto ของเราจัดกิจกรรมจับฉลากแลกของขวัญแบบไม่ซ้ำจำเจนะคะ นี่เลย กติกาของเรานะคะก็คือใส่เบอร์โทรของทุกคนลงไปในกล่องแล้วก็เราก็จับกันนะคะ ว่าเราจะได้เบอร์โทรของใครแล้วเราก็เก็บเป็นความลับ แล้วเราก็ไปซื้อของขวัญในงบที่เรากำหนดไว้ให้กับคนคนนั้นนะคะ แล้ววันที่เรานัดรวมตัวกัน เราก็โทรหาเบอร์ที่เราจับได้นะคะฮัลโหลเธอเป็นใครเอ่ย มารับของขวัญกับเราได้เลย ก็คือกติกานี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละคนนะคะ ใครจะจับได้ของใครกันบ้าง Let's go รอให้บอสจับเปิดพิธีการคนแรกนะคะ นี่ รอเข้าพบบอสอยู่ค่ะ
เราทำอะไร
จับฉลากค่ะบอส ลุ้นแล้วนะ
อันเนี้ยผมเดิมแล้วก็เห็นคนเดียวเหรอ แล้วก็ดูคนเดียวเหรอ
บอสต้องเห็น บอสดูก่อนค่ะว่าใช่เบอร์บอสไหมใช่ไหมคะ ถ้าไม่ใช่เบอร์บอส บอสต้องเก็บไว้เลยค่ะ
ไม่ใช่
แต่ว่าวันที่ 27 บอสต้องโทรเบอร์นี้ค่ะลุงเป็นคนต่อไปเลยค่ะ
เฮ้ย
ผู้อาวุโส
โอเคอาวุโสอาวุโสมา
ดูก่อนเบอร์ตัวเองหรือเปล่า
ไม่น่าใช่อะเล็กเหลือเกิน
เล็กเหลือเกิน
โอเคไม่ใช่เบอร์ลง
โอเค
อยากโดนล็อกมงโอเค
ไม่อยากโดนล็อกมงเขย่าไหมพี่เขย่าให้ ถึงคิวแล้วค่ะ จับเลยค่ะบนบานศาลเก่าอยากได้ใครจับเลย ดูว่าใช่เบอร์ตัวเองไหม
เอาเลยเหรอ
เอาเลยข้างบนจับแล้ว ดูก่อนว่าใช่เบอร์ตัวเองไหม
ไม่เอาเหรอ อันนี้ก็จะเป็นงาน ปีใหม่ของเรานะครับ
เฮ้ยอย่าให้ใครรู้นะ ที่ออฟฟิศของเรานะคะได้ทำการจับไปครบกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้เหลือทาง marketing กับฝั่งแพร่กษานะคะเดี๋ยวเราจะ video call ไปหาทางฝั่งแพร่กษาค่ะ ถึงวันแล้วนะคะที่เราต้องแลกเปลี่ยนของขวัญกันนะคะในวันนี้ซึ่งเมื่อเช้านะคะบอสได้เป็นคนเปิดคนแรกนะคะมอบให้กับป้าตาเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาเริ่มกันที่ป้าตาก่อนเลยคนแรกว่าป้าตาจะได้เบอร์ใครนะคะป้าตาไปเอาของขวัญกันนะคะ
จะได้รู้จักกัน
ต่อไปค่ะพี่อ้อมโทรเลยค่ะ ใช่กดอีกทีค่ะ โน่นค่ะโทรศัพท์บอส
อันนี้ต้นภูด่างเมื่อก่อนแสนกว่านะ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่เอ็ม
ยังไม่ได้โทรเลยค่ะพี่เจนยังไม่แน่ใจเลยค่ะว่าได้ของ
แล้วคือใคร
พี่แนนอย่าเพิ่งแก่เด้ออย่าเพิ่งแก่เด้อ
ค่ะ เอาเดี๋ยวดูดิ
ใช่เบอร์นี้ใช่ไหม ใช่ ไหม
ไม่มันนั่งอยู่ข้างหน้าตลอดเวลาเลยอะ
แล้วก็สับขาหลอกตลอด อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครนะใครนะ โอเค
ทำไมคะ
เป็นวิตามินแล้วก็ พวกเกี่ยวกับเครื่องประเทินโฉม
รับโทรศัพท์ด้วยนะ
พ่องูเหลือมของตัวเอง
โดนหลอกไหมคะ
เอาขวัญก่อน
โดนสับขาหลอกไหม
มั่วตัวไปหมดยัง
ม่วงเอ่ยม่วงใจ
ของคิดว่าของเหมาะกับพี่บาสไหมคะ
คิดว่าเหมาะนะเพราะเขาน่าจะรู้ว่าเป็นผมอะ
พี่บาสกดโทรเลยค่ะ เขาร้องไห้อยู่ตรงนี้เชิญพี่หมีรับมอบค่ะ
จะอวยพรให้ถ้าเกิดว่าเมีย ไล่ออกจากบ้านไปเที่ยวบ่อยนะ
อ๋อวันนั้นที่โทรกันใช่ไหม
ฮัลโหลกำนันนกเหรอ
ไม่อยากได้
อ๋อเสื้อใน
ไอ้นี่นั่นแหละ
จีสติงโอ
รับรองใส่ไปวันนี้
อันนี้
เกดได้ใคร
เกดได้ใครไม่รู้ ใครนอเมมเบอร์กับใครนอ เอาดีๆฮัลโหลอันนี้เบอร์ใครคะ แม่เสือสาว แม่เสือสาวเบอร์ใครคะเบอร์นี้เบอร์ใครคะ
อ่ะไปนู่นเดินไปเลย
ไป
โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับการแลกของรางวัลจากเบอร์โทรกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูปีหน้าเลยดีกว่าว่าเราจะเอาอะไรมาเล่นกันบ้างนะคะปีนี้ Happy New Year บ๊ายบาย